ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกันนะคะมีข่าวใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ คลิปนี้เลยนะคะมาแจ้งข่าวดีนะคะในการลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับผู้สูงอายุรายใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คคุณสมบัติกันนะคะว่าใครบ้างที่จะได้รับเงิน หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ กรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ กระทรวงการพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลการลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ โดยเรามาดูนะคะหลักฐานประกอบการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย และยังจะต้องมีทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบันนะคะ สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ หรือผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์สำหรับกรณีประสงค์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร โดยสามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนก็ได้นะคะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่สมัครนะคะ จะต้องมีสัญชาติไทย มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และผู้ที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า สาม ค่ะ ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ผู้รับเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน โดยผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะได้รับเงินเดือน ค่าตอบแทน รายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ โดยจะไม่รวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือได้รับสวัสดิการอื่นตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ โดยระยะเวลาการลงทะเบียนค่ะ กรณีผู้สูงอายุที่มีอายุ ห้าสิบเก้า ปี สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม และเดือนมกราคม หกสี่ ไปจนถึงเดือนกันยายน หกสี่ นะคะ โดยหากใครที่เกิดก่อน สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า ก็คืออายุ ห้าสิบเก้า ปี เนื่องจากผู้สูงอายุที่เกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า ถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า เป็นผู้สูงอายุที่จะมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่จะมีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพในเดือนถัดไป จากเดือนที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ดังนั้นกลุ่มผู้สูงอายุดังกล่าวต้องมาลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยกรณีผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และยังไม่เคยลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพ สามารถลงทะเบียนตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงพฤศจิกายน หกสาม และเดือนมกราคม หกสี่ ไปจนถึงเดือนกันยายน หกสี่ โดยจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ เป็นต้นไปนะคะ โดยหากอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะคะ จะได้รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จะได้รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จะได้รับ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่ก็คือนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ในการที่ลงทะเบียนเบี้ยยังชีพนะคะ ใครอายุใกล้จะถึงเกณฑ์แล้ว หรือนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณยายนะคะ ใครมีสิทธิ์ก็อย่าลืมเตือนท่านนะคะ ให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพด้วยนะคะ ค่ะ ใครมีข้อสงสัยในเรื่องใดหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฐานเศรษฐกิจ ดอท คอม ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมา แต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ